อ่ะ
นี่นะคะเรามาเยี่ยมชมสวนของคุณน้าจอมนะคะ ซึ่งลำไยแปลงนี้ก็ใบแก้วทั้งแปลง นี่นี่ลูกแก้วแท้เลย
แก้วทั้งต้นเนี่ยดูใบอ่ะ
ดูดูลูก
ดูลูก
ดูลูก
ดูลูกมาดูใบค่ะ
เนี่ยลูก
ดูใบ
ดูลูก
ลูก
ลูกเหลือง
นี่ลูกเขาฟ้อง
อ่า
เอาใบก็ฟ้องว่าแก้วจริงไหมคะดูสิคะ
ค่ะ ค่ะมีทั้งใบเก่าและใบใหม่นะคะ
แต่ลงไม่ทิ้งนะคะ
ค่ะ เก็บทุกต้นเลยค่ะ
ลงเก็บ
ใช่
ดูนะคะ เราพามาชมใบแก้วนะคะลำไยที่เป็นใบแก้วทั้งแปลง
นี่ตายอีก
กี่ต้นนะคะน้าจอมแปลงเนี้ย
แปลงนี้มัน สมบูรณ์แบบเลยก็อยู่ประมาณสี่ร้อยต้นจากเดิมมันหกร้อยกว่าแต่เรา
สี่ โอ้
นั่นมันตายเนาะ
มันก็ตายเนาะแล้วแล้วดินเป็นยังไงตรงนี้
โอ้โห ดูเอาเถอะทรายขี้เป็ดพูดง่ายๆ
ดูเนาะ ทรายขี้เป็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเราไปดูดินกัน
เออ เวลาฝนตกก็มันก็แฉะมันก็น่วม
อันนี้ก็คือ
พอแรงสองวันเท่านั้นนะโอ้โหมัน
เราเรายกล่องเนาะ เพราะว่ามันแฉะ
อืมไม่ คือ ปกติเมื่อก่อนเราก็ไถแบบไถไถมูลไถพนมไง
ค่ะ
ก็ไม่ได้ยก ก็ทีนี้พอดีหลายๆปีก็น้ำก็เซาะเซาะไปเองก็เลย กลายเหมือนมูลเหมือนพนม ก็ดูสินะใช่
คือ ดิน
อืมเนี่ยมันจะเป็น แล้วก็เป็นหินแบบนี้ปนเนี่ยอะไรจะรากอันไหนจะเดินได้ว่าไหมไม่ใช่หินไม่ใช่ลูกรังผุอ่ะ
ค่ะ
เป็นเป็นหินคลองเออหินคลองเป็นหิน
หินคลองอ่ะเออพอเจอหินคลองปุ๊บ
เออหินเหยียบหินคลอง
มันก็แน่นแหละอืม นั่นแหละมันก็อาศัยไปกิน ตามลาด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 อย่างเงี้ยเป็นพื้นอ่ะ
ตามพื้นดินตาม
ตามพื้นอ่ะเออ
บนบนผิวดิน
คือคือพูดง่ายๆรากมันหลบตรงไหนได้ก็จะหลบเลี่ยงไปละ
อ๋อแตะแซงแซงเข้าไปเลยอืม
เออ นั่นแหละ
แล้วดูต้นมันไม่น่าได้เลยเนาะ
อืม
แต่เขาเก็บหมดเลยเนาะเนี่ยดูสิ
ดูต้น แต่เขาก็เก็บไม่เหลือเหมือนกัน
เนี่ยดูร่องรอยการการที่เอ่อคนงานเนาะเก็บหมดเลยเนี่ยดูดูชัดๆเลยนะคะเนี่ยนี่นี่คือใบแก้วนะคะ เนี่ย ใบแก้ว นู่นน่ะคนงานหาไป
นั่นแหละแล้วก็
อืม
เขาออกเขาออกทุกยอดเลยนะ
เห็นไหมคะ
อืม
เออ
น้ำหนักนี่ก็มาสุดยอดเลยนะคะ
ดินอย่างเงี้ยมันมันน่าจะเป็นดินทำนาไหม
เอา
ทำนาก็ไม่ได้
แต่ก่อนแต่ก่อนทุ่งนา
อ๋อว่าแล้วเดียว
อ๋อดินทุ่งน
โอ้ยน้ำอย่าง
เออ
า
ดินทุ่งนาแต่มาปลูกลำไย
นี้ ใช่ ใช่
แล้วก็เป็นใบแก้ว
ค่ะ
ใช่เนี่ย
แต่ก็ยังได้ผล
อืมนั่นแหละ
อืม ถ้าไม่มี พี เอส เค นี่จะรอดไหมอ่ะ
โอ้ไม่รอดอ่ะ
แล้วอย่างต้นนี้เนาะ
อืม ดูไม่น่าไม่น่า
ก็ดูดิเออ
ไม่น่าได้เก็บ
แต่เก็บหมดเลย
เออหมดเลยหมดแล้ว
ดูสิเนี่ย เนี่ยดูใบนะคะใบใบไม่ใช่ใบสวยนะ
อืม
ใบใบไม่สวยนะก็คือใบแก้วชัดๆเลยทั้งแปลง แต่ดู เนี่ยวันเนี้ยลงก็คือเก็บสามวันแล้วนะนะเนาะ
ตามวันนี้
เนี่ยหมดเลยเนี่ยเก็บ
เราก็ใส่ไอ้มะพร้าวไม้เพราะว่ากินทางโคนด้วยไง
อืม
ใส่ไปสองรอบ
อ๋อโคนด้วยใบด้วย
<laughs> เออ ช่วยมันหน่อย เออเออ
อืม
แล้วก็เราก็ฉีดทางยอดด้วย
ช่วยกันหลายทาง
เนี่ยหลังจากเอ่อเก็บไปแล้วเนี่ยดูใบเก่าเนี่ย ใบเก่ามันเดิมมันเป็นใบแก้วมันเล็กนะ นี้ก็เราลองดูใบ
โห
ก็มันก็ไซส์ไซส์เงี้ย
ดูลูกดิดูลูก
แบบเนี้ยที่โล
โอ้โห
นี่ขนาดลำไยใบแก้วนะ
อันนี้มันใหญ่กว่า
นี่ใบแก้วนะใหญ่กว่าเหรียญสิบอีก
ทำไมมันก็ไม่เสร็จ
ใหญ่กว่าเหรียญสิบอายุเท่าไหร่นะเนี่ยลำไยเนี่ย
แก้วทั้งนั้นแหละ รู้สึกว่าจะแค่สิบสองวันเองนะหกเดือนสิบสองวัน
หกเดือนสิบสองวันแต่ดูลูกโอ้โห
เออ จริงๆแล้วจะตอนก่อนก็เคยไว้ถึงหกเดือนสิบห้าแล้วยี่สิบ
ดูผิว อ่ะ
จ้ะ
นี่
ยี่สิบนะ
อืม
ปีที่แล้วยี่สิบ
อันนี้อันนี้เหลือลูกหนึ่งอ่ะลองแกะดูดิ
แกะเนื้อโชว์นะ
ลุง
แกะเนื้อโชว์ดูดิ
อ่าโตเลย
โอ้โห สาหลงไว้ให้ตั้งลูกหนึ่ง ต้นนี้
แล้วน่ากินด้วยนะด
นั่น
ูนี้
โอ้โหดูสิคะ
ดูเนื้อ
ใสดูเปลือกในดิมีท็อปมี
สะอาดค่ะ สะอาด
ไม่มี
อือหือ
แต่ว่า ขออนุญาตเลยแล้วกันนะ
ชิมเลยชิมเลย
อือฮึ
ปลอดภัย
ใครไว้ทำกันไม่ได้
ดูเม็ดดูเม็ด
อืม
เม็ดเป็นไง เม็ดโหเม็ดก็ไม่
ไม่อยากจะพูดว่ารสชาติเนี่ย คือมันไม่แสบคอนะคะ กินแบบมันไม่จี๊ด รสมันจะนุ่ม เนื้อเนื้อจะเยอะ ปกติจะเป็นคนที่ไม่กินลำไย เพราะกินแล้วจะแสบคอแล้วจะเจ็บคอ แต่เข้าสวน พี เอส เค ทุกๆสวนนะคะ กินไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโล เป็นครั้งแรกเลยที่เปิดใจให้เรากินลำไย เพราะเป็นคนที่ไม่กินลำไย แต่เข้า พี เอส เค กินทุกสวนค่ะ
ไม่หวานจัด
อืม
เนี่ยไม่ว่าไปตรงไหนนะหน้าตาต้นแก้วหมดเลยแก้วหมดทั้งแปลงเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนชาวสวนด้วยกันอ่ะถ้าเรามีปัญหาแบบเหมือนของนานะ ให้เปิดใจมาใช้อ่าแรกเริ่ม ใช้ไมโพไมพาวเวอร์กรีนใส่ทางโคนก่อน
ค่ะ
อ่าสักอย่างน้อยสักสองรอบถ้าเป็นมากเหมือนของน้านะ
ค่ะ
สองรอบเสร็จแล้วเราก็ฉีดทางใบ
ค่ะช่วย
ฉีดทางใบถ้าฉีดทางใบเนี่ยไม่รู้สูตรคนอื่นยังไงนะน้าเอาแต่อันนี้อ่าแคปซูลกับ อ่าอ่าฝาเขียวสองอย่างเอง
ค่ะ สองตัวเองอืม
อ่า มันจะทำให้แบบว่าใบมันเขียวแล้วยอดเดินมาเลย
อืม
เพราะฉะนั้นนะถ้าใครมีปัญหาแบบเนี้ย ใช้ตัวนี้เลย แคปซูล กับฝาเขียวไอ้ส้มเนี่ยเราไว้ใช้ตอนตอนลูกก็ได้หรือว่าจะใช้ตอนใบก็เราก็ทิ้งระยะมั่งก็ได้ อ่า
My Power Set เยี่ยม